ก็ไปนอนแทน
เอามา เอาลูกกิน น้องคุณนอนกับเขาก่อนน้องคุณนอนกับแปลนอนแปลนอน
<laughs> บ่ยอม
พ่อกินนี่
บ่ต้องกินมึงบ่ต้องมา
ตู้ประมาตู้
ขึ้นมาเร็วแต่ขึ้นมาขึ้นมาเร็วนี่ เอาชิคเก้นมานอนยังได้ดีกว่าเลย
ใส่ตัวเราคือผมเปลี่ยนนะใส่ตัวไม่เพื่อนเนาะ อาจารย์ได้เป็นโฟมอย่างนี้แสดงว่ามันส่งถูก ใช่ไหมตู้ รุ่นไหนนะ รุ่นสอง ที่เราเนี่ย คือก็เลยต้องเอาหน้ากูกูเรียกเอาหน้ากูออกมาจากเพื่อน ยังซื้อหรือยังไปซื้อเราลงทุนให้น้องเราได้ไปซื้อ
สวัสดีค่ะ
ไปซื้อเราลงทุนให้ไอ้ตุ๋ยเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะ ยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะ ขอไม่ตู้
ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ <laughs> ยี่สิบสี่ล้านไลค์เนาะมาให้กำลังใจกับสามสาวบ้านโคกนะคะ ตู้ เอาน้ำนั่นให้เราได้ส่ง ขอบคุณมากนะคะ ยายยายติ๋วสตอรี่ก็บอกว่าสวัสดีไข่ตุนไข่ตุนมาแล้วไม่ดื้อครับแน่ใจนะเมื่อวานเนี่ยโอ้ย ไม่ยอมเลยก็เลยปล่อยไปนะคะ เลยปล่อยให้แกไปเล่นนะคะ ความจริงว่าจะเอาสักน้อย ไม่ยอม ไม่ยอมแล้วก็โดดไปเลย ทีนี้ก็เลยปล่อยไปเลยนะคะ ขอบคุณ สี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทาย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณป้าตู่นะคะ ป้าตู่ก็แวะมาทักทายนะคะ ส่งหัวใจกดๆมาให้นะคะ ขอบคุณยายหวนนะคะ ยายหวนก็แวะมาทักทายยายหอมหวานเนาะ
ยายหอมหวาน
อ่านชื่อผิดอยู่ด้วยนะ
ยายหอมหวาน
ยายหอมหวานเนาะ
อืม อืม
ขอบคุณยายหอมหวานนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ หกสิบแปด ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งสติกเกอร์รัวๆมาให้กำลังใจยายหอมหวานยายติ๋วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้เนาะ แวะมาทักทายให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนเย็นๆแล้วก็มาทักทายนะ มาดูน้องไข่ตุ๋นด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> ทำความสะอาดร่างกายตนเองเนาะ ขอบคุณ เก้าสิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ยายตู่ก็กดหัวใจกดกอด สติกเกอร์กดกอดมารัวๆนะคะป้าแจ๋วก็บอกว่าสวัสดีเก้าสิบเอ็ดล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายนะคะ ทุกทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกขอบคุณมากนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์
อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกด Subscribe ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ทุกกำลังใจทำให้เรามีกำลังใจ โอ้ยุงเยอะจังเลย ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ หันพัดลมมาทางนี้ก็ดีนะคะ
ไม่ได้แม่แจ๋ว
ขอบคุณมากค่ะ เจ็ดสิบล้านดวงใจนะคะ มาให้กำลังใจกับสามสาวที่บ้านโคกเนาะ น้องตุนยังไม่นอนวันนี้ อ่า ทำความสะอาดร่างกายอยู่นะคะ อืม ตู้หันให้หน่อย หันให้หน่อยค่ะ กลัวเพื่อน กลัวน้องไข่ตุ๋นไปที่อื่น <laughs> ขอบคุณป้าติ๋วนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้เนาะ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะค่ะ สวัสดีป้าแจ๋ว ยายติ๋ว ป้าตู่พาทำ เอฟ ซี ป้าตู่พาทำ ยายหอมหวานนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ยายติ๋วสตอรี่ก็ทักทายกับ หกสิบเก้า ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กับกำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ช่วงเวลานี้เนาะ เป็นช่วงพักผ่อนนะคะ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ น่าจะทานข้าวเสร็จกันทุกคนแล้วคนแล้วเนาะ มานั่งเล่นมาทักทายกันเนาะ มานั่งสบายๆทักทายกันนะคะ หันหน้ามาชิตุน หันหลังอีก หันหน้ามาคุยน้อย อ่า วันนี้นอนนะคะ ยังไม่มีอาการว่าจะงอแงนะวันนี้ <laughs> วันนี้จะอยู่เป็นเพื่อนนะ เป็นเพื่อนกับสามสาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเลิฟๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ส่งกำลังใจมาให้รัวๆนะ <coughs> น้องตุ่นวันนี้ก็ยังไม่นอนนะคะ หันหน้าทักทายก่อน ตุ่น ยิ้ม อ่า ยิ้มก่อน <laughs> ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน น้องตุ่นน่ารักนะ หันมาทักทายกันเนาะ หันมาข้างหน้าหน่อย อย่าไปหันไปทางโน้น หันมาทางนี้ หันมาทางนี้เลย หันมาทางนี้เลย ขอบคุณมากนะคะ ห้าสิบเอ็ด ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ สามสาวไทบ้านโคกนะคะ ทานข้าวเสร็จหรือยังเนาะ ทักทายกันนะคะ แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ทักทายมานะคะ อ่ะ แวะมาทักทายเล็กๆน้อยๆก็ให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืมกดมาติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจ อยากกินกาแฟน้ำจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ป้าเจียบอกว่าน้องตุ่นน่ารักน่ารักค่ะ ตอนไม่ดื้อน่ารักมากเลย ปกติเรียบร้อยนะ แต่ขัดใจก็อารมณ์ร้ายเหมือนกัน เมื่อวานนี้เห็นละ งงแงสงสัยอยากไปอยากไปปลดทุกข์เนาะ <laughs> อยากไปเข้าทำธุระส่วนตัวของเขาเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ยี่สิบหก ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาว ไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ยายหอมหวานก็กด สติกเกอร์รัวๆมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ
เดี๋ยวก็คือออกมา
ลืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ อืม วันนี้น่าจะนอนยาวอยู่นะนี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะทักทายมาให้กำลังใจกันนะคะ ยี่สิบล้านดวงใจนะคะ แวะมาทักทายก็เราก็ดีใจนะ สามสาวบ้านโคกนี่ก็ทำช่องมา ทำช่องมาได้กี่กี่นั่นละ ช่องสามสาวที่บ้านโคกนี่ประมาณเท่าไหร่ละ
ประมาณเกือบปีละ
ประมาณเกือบปีเนาะ ไลฟ์สดก็ หลายครั้งอยู่นะ
ประมาณประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนไลฟ์สดนะคะ ก็มีอะไรอยากแนะนำติชมก็แวะมาทักทายนะคะ น้อมรับฟังคำติชมทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ น้องใหม่ <laughs> น้องใหม่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ยี่สิบหก ล้านดวงใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบเจอหลายๆนะคะ อันนี้พูดทุกทุกถิ่นนะแถวบ้านเราเนาะ จะมี
นั่นอันเว้ากันนะ อันปูนที่เขาเอามาขายอยู่ตลาดเขาพูดอันเย็น อันน้อยๆที่เป็นพลาสติกหุ้มนะขายได้
ขอบคุณมากนะคะ สิบเจ็ด ล้านดวงใจที่ยังอยู่เป็นเพื่อน
ขายเป็นแผง
ไม่ใช่ก็ยังไม่ได้
กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอาใส่เข่งคือเขาเอามาเอาใส่โลก
วันนี้น้องตุ่นเรียบร้อยนะไม่งอแง
เอาเอาแบบเย็นเหรอ
เอาแบบนี้
แต่ยังไม่นอนหลับ
มากินไม่ซื้อเคยกินเขาลองดู
อืม
ได้จ้ะ
อันอันละเท่าไหร่
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขาย ขายอยู่ขาย
ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับเรานะคะสามสาวไทยบ้านโคก
ได้เยอะไหนก่อนไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ได้ไหนก่อนแม่ว่า
มันไม่กระติกน้อยๆนะ
นะคะ ป้าแจ๋ว ส่ง สติกเกอร์รัวๆมาให้กำลังใจนะคะ
มันเป็น น้ำเย็นนะ
ยายหอมหวาน
เดี๋ยวในเฮือนในหน้าเขาเห็นห้างเมืองบ้านเขาอยู่ได้
เอ้า เอามาหน่อยเอามาหน่อย ไปแล้ว เอามาหน่อยครับไปแล้ว
ไทยไม่ใช่
ไปไหนเนาะ
มันบ่มูบ่ฮู้จักเลยนะคะไปเจียว ไปถือกิน
ขอบคุณมากนะคะ
ไปกินก่อนนะ
น้องตุลก็ขออนุญาตไปทานอีกแล้วนะคะ
เอาไปไปดูเอาไปพาพาไปเบิ่งได้ไหม
พาไปดูหน่อย พาไปดูหน่อย พาไปดูหน่อยนะ ไม่ได้โกหกนะ ชอบกินจริงๆเลย เดี๋ยวนะ พาให้ไปดูก่อน ไปกินหัวอาหาร จะมีราวเพราะบ้านเรามีผู้สูงอายุเนาะ ก็จะป้องกันการหกล้มนะคะ ก็จะมีราวจับ มากินอาหารเห็นไหม มากินจริงๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย มากินนะคะ ชอบกิน หุ่นก็เลยประมาณนี้ หลายอย่างใช่ไหม ขอบคุณมากนะคะ เก้าล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ สิบสองล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ เห็นไหม มาทานอีกแล้ว ดูหุ่นก็รู้นะคะ ว่าชอบทานบ่อย <laughs> ชอบทานบ่อยนะคะ จัดฉาก จัดกล้องเนาะ จัดกล้องจะได้สะดวก อ้าว เร็ว ไปไหนทีนี้ไปไหนครับ ไปทานน้ำบอก ลูกไปไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบอยู่ที่โต๊ะตลอดนะเนี่ย อืม ขอ ขออาสาหน่อย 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 ไหนไหนไหน มา ครั้งเดียวก็ยังไม่ได้เลย วันนี้นะไป ไหนไหน ไปใส่ไหนแล้ว ไปไหนแล้ว <laughs> วันนี้ก็ไปที่พักแล้วนะคะ วันนี้น้องตุลก็ไปที่พักแล้วนะคะ ไปที่พักแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่อยมากลับมาทักทายกันอีกครั้งนะคะ น้องตุลก็ไปพักแล้ว เดี๋ยวก็พักดื่มน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาพบกันค่ะ